สวัสดีชาวเมทุกคน
ชาวเม็ดคืออะไรครับพี่นนท์ค่ะ
ชาวเม็ดก็คือเม็ดเลือดไงล่ะ เป็นชื่อด้อมอย่างเป็นทางการของพวกเรา มาเป็นส่วนหนึ่งของสายเลือดวายนะ
และตอนนี้ช่องสายเลือดวายก็เปิดให้สมัครสมาชิกอย่างเป็นทางการแล้วนะทุกคนสำหรับชาวเม็ดเลือดคนไหนที่อยากจะสนับสนุนช่องเราก็กดที่ลิงก์ใต้ description ได้เลย
สมัครแล้วมีสิทธิพิเศษอะไรบ้างต้องรอติดตาม รับรองว่าผิดหวัง ไม่ผิดหวังแน่นอน
มา
ร่วมเป็นเลือดแล้วกัน
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
ลงตรงไหนอะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แขกเหลือมามากมายนะคะ กับ
ลงตรงไหนอะ
พิธีมงคลสมรสของพี่นนท์กับเฟรมนะคะ
จะมงคลตรงไหนเอ่ย เริ่มมงคลตรงไหน
โอ้ยคุณผู้ชม คนเยอะมากงง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เรามากันกับ
กลัวมาก
อุ้ยเรามากันกับงาน Forever You
เพราะรักนำทาง
เพราะรักนำทางเก่งมากทุกคนมี
สติอยู่ตรงนี้ครับ
ว้ายนี่คือ guest ค่ะ นี่คือ guest ค่ะ วันนี้เป็นงานอะไรคะพี่แฮมค่ะ
งานเลี้ยง
ชื่อว่า
วันนี้มาในทีม
งานเกษียณเฮ้ยคุณได้จิตแทนหรอ
งานเกษียณ
นักศึกษาขนาดนี้
ใช่
เรามากันในมุมนักศึกษา ฉันเป็นหมอโยฮันเนสเบิร์ก
ฉันเป็นหมอโยนี หรือว่าเป็นหมอโยโยโย่เอฟเฟกต์
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ยตายแล้ว เราจะมาดูกันว่าวันนี้เขาให้เรามาดู อี พี หนึ่งเป็นแบบว่า
Forever You
เออปฐมทัศน์ก่อน
ปฐมทัศน์
ได้พูดคำว่า pre-screen
pre ครูไม่เคยสอนคำนี้นะลูก
ครูคะหนูอยู่หนูหลุดยุคค่ะขอโทษค่ะหนูมาจากยุคจูราสสิกเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้นักแสดงทั้งหมดกี่คน
ทำไมไม่เอาพี่ออยมาด้วย
ไม่พี่ออย
เอ้า
อยู่สวิตเซอร์แลนด์ติดตมอยู่นะคะ
เอ้า
อันนี้ไงพี่ออยแป๊บเดียวมาแล้ว
พี่ออยแล้ว
ก็มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น
จริง
แต่แน่เป็นแฟนของใครล่ะ
มันเลือกยากมาก
พูดได้แค่มึงลืมชื่อเขา
พี่นิวอารอนนิว
แฟนคลับแม็กกี้แฟนคลับน้องบาส
ที่ไรอ่ะ
แฟนคลับน้องปอน
แม็กกี้
แฟนคลับมูเอิร์ธ
น้องปอนแม็กกี้น้องปอน
แฟนคลับ
น้องปอนแม็กกี้
แฟนคลับ แฟนคลับบีเวอร์
ที่ไรล่ะเอ้ยพี่โดนล่ะ
แฟนคลับบีเวอร์กับแม็กกี้
แม็กกี้ต้นหลิว
คนไหนคือต้นหลิวบอกฉันหน่อย
น้องต้นหลิวไง
อ๋อคนนี้ต้นหลิวน้องน้องน้องพุ่งใต้พุ่งใต้ something ว่าเออเออเป็นแฟนคลับทุกคนได้ปะ
ครับแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศข้างในกันจ้า
ไปจ้า
เธอทั้ง แปด คนขอสารภาพกันว่า เป็นไม่กี่ครั้งที่สไปได้ทำพิธีกร อันเนี้ยไม่ใช่ อี พี หนึ่งด้วย นี่คือการที่เราชมก่อนคนอื่น นี่คือแบบว่า press screen ที่เป็นครั้งแรกที่ตกใจมากว่าโอ๊ยอันเนี้ยไม่ใช่แบบเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ไม่ใช่เป็นการแบบรอบกาล่า แต่นี่คือ press screen แล้วเสียงดังขนาดนี้ตอน official เนี่ย วันจริงเนี่ย ไม่เปี้ยงป้างอีเวนต์แตกกันเลยเหรอจ้า
สวัสดีครับ เอิร์ธนะครับกัสมนนัทนามวิโรจน์รับบทเป็นอีสเตอร์ครับ
อีสเตอร์ อีสเตอร์
สวัสดีครับ ปอนพลวิทย์รับบทเป็นฮิวนะครับ
สวัสดีครับ บาสหัสนะครับรับบทเป็นนอนนะครับ
นอต
สวัสดีครับมักกี้รัชตาพิเชษโชตินะครับผมรับบทเป็นโจฮันครับ
ตัวจริง เรามันใจป๋าเหมือนใน
เสียงดังมากเลยกระเทยอะ
พี่พี่ขอฉากนี้ได้ไหมแม็กกี้พี่ขอฉากแบบว่าเออเชียร์ทุกคนนะทุกคนเชียร์พร้อมกันนะฮะทุกคนอ่ะทุกคนดีมากทุกคนเชียร์พร้อมกันนะอ่ะเชียร์นะเชียร์นะ
อะไรอ่ะพึ่งดิ
เออ เฮ้ยมันได้เล่นก่อน
เดี๋ยววันนี้จ่ายทางร้านเลยนะครับ ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นครับ
เพราะว่าเพราะว่าตอนอ่านบทผมก็ไม่ไม่มองไม่เห็นภาพว่าออกมาแล้วสุดท้ายจะเป็นยังไง แต่ว่าได้ยินเสียงทุกคนชอบเมื่อกี้ผมก็รู้สึกว่าภูมิใจภูมิใจที่กับหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมามาก ๆ เลยครับ
นี่พี่พระเอกของเราปรบมือหน่อย
ดีใจ
คุยคุยฟังบอกเขาบอกเขาหน่อยบอกเขาหน่อย
เอาจริงตอนออกมาเขาน่ารักมากนะ
ชมชมคืนชมคืนต้องเหลวมารยาทเร็วมารยาท
ก็น่ารักเหมือนกัน
ไปบอกเขาหน่อยนะไปบอกเขาเร็ว
น่ารักเหมือนกัน
แม็กกี้กับบาร์บ้างดีกว่า ไม่น่าเชื่อว่าเคมีทุกๆอย่างคือจะบอกนะขอร้องตรงเนี้ยคือเราสามารถถ่ายได้ เราสามารถที่จะแบบเราสามารถที่จะแบบติดแฮชแท็กได้ อันเนี้ยกำลังกำหนดทิศทางแล้วนะ ว่าแบบเฮ้ยมันจะเป็นยังไงอ่ะคุณแม็กกี้ คุณบาสได้ได้ซีรีส์เรื่องนี้รู้สึกไงบ้าง
ครับ เหมือนไปโรงเรียนครับ
อ่ะทำไมครับ
ก็เหมือนกับได้เจอเพื่อนๆเหมือนเราเหมือนเหมือนผมไปใช้ชีวิตในเรื่องอะครับ
อ๋อ อ่า
เพราะมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกับผมมั้ง <laughs> ไม่รู้ว่าใกล้เคียงหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกอย่างนั้นว่าแบบเหมือนเราไป
ตัวเองเลยเหรอ
ใกล้เคียงมาก
อ๋อแล้วแม็กกี้ล่ะแม็กกี้รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกไงล่ะครับ ก็อันนี้มาถามคืออะไรนะฮะ
รู้สึกไงที่ได้เล่นซีรีส์โปรเจกต์นี้รวมถึงได้มาเล่นกับบาส
คือเอาจริงๆก็รู้สึกดีใจครับผมที่ได้เล่นเรื่องนี้มากๆ เพราะว่าเอาจริงๆก็เอ่อมันดีตรงที่เรามี partner ที่ดีด้วยครับ
ค่ะ
มันก็เลยแบบว่า
มันมี มันได้มีความสุขในการมาทำงานนะครับ
ค่ะ
ผมก็เลยรู้สึกว่าเออทุกครั้งที่เราออกมาทำงานหรือเราได้ถ่ายงานอะไรพวกเนี้ยมันเป็น มันเป็นทำให้เราอยากออกจากบ้าน
อุ้ยทำให้เราอยากออกจากบ้านเพื่อมาอยู่ในกอง หรือเพื่อมาเจอใครหรือเปล่าคะแม็กกี้
ก็
แม็กกี้ต้องตอบให้กับสังคมอย่างชัดเจนนะคะ
ก็ได้เจอทุกคน
อ่า คือจะบอกว่าเคมีเคมีฝั่งนู้นนะคะปอนกับเอิร์ธเขาแบบโหเราได้เห็นแล้วใน อี พี หนึ่งเมื่อสักครู่นี้มันพุ่งพล่านมากขนาดคุณแต่ว่าคุณสองคนเนี่ยยังไม่ได้เจอหน้ากัน มันพุ่งมันพล่านกันแล้ว ปกติแบบเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องแบบ position ไหนกันนะคุณสองคน
position ไหน
แบบ แบบอย่างฉันกับบาสอย่างเงี้ยอ่ะแบบพี่น้องอะไรอย่างงี้ฉันกับคุณก็เออพี่น้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบอันนี้คือเรียกกันยังไงอะปกติถ้าแบบไม่ได้อยู่ในซีรีส์
ไม่รู้ on ได้เปล่าอ่ะ
ไม่เอาไข่หวานหน่อย
ไม่อะคือเอาจริงๆอ่ะเราเราเหมือนเหมือนเป็นทุกอย่างเลยอะ
ค่ะ
คือ คือถ้าเป็นทั้งแบบเพื่อนพี่น้องเป็นแบบเหมือนญาติคนในครอบครัวหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือเอาจริงๆเราคุยทุกเรื่องปรึกษาทุกเรื่อง แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ละอายใจที่จะ
ละละอาย
คุยกับเขาอะนึกออกปะแต่บางทีจะไปคุยด้วยด้วย
เฮ้ย
คุณ
อายหรือเปล่า
คุยไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเขินๆแต่ว่าพอเป็นบาสเนี่ยกลายเป็นว่า ทุกอย่างมัน flow ไปหมดเลย
อ่า
คือเอาจริงๆวันนี้รู้สึกผมรู้สึกว่ามวลบรรยากาศหรือวายอะไรต่างๆ
ครับ
ผม ผมชอบมากเลยอะมันเป็นความแบบความอบอุ่นการต้อนรับที่ดี ผมรู้สึกว่าเท่าเนี้ย ผมรักมันมากๆแล้ว
ฉันขออนุญาตบอกเลยว่าฉันเป็นนักทำนายซีรีส์จริงๆ ขออนุญาตบอกเลยว่านี่คือก้าวแรกที่เราจะไปด้วยกันจนถึง อี พี หนึ่งเชื่อว่า อี พี สุดท้าย เสียน้ำตาอย่างแน่นอน และ อี พี สุดท้ายมันต้องเกิดปรากฏการณ์และเรื่องนี้ต้องเป็นที่พูดถึงและนี่คือเพราะรักนำทาง
รู้สึกดีใจมากครับ แล้วเนี่ยแหละครับ คือไม่ต้องพูดเยอะว่ารักก็ไม่รักแค่ไหน แค่ตรงนี้ก็น่าจะบอกทุกอย่างแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ดูจนจบแล้วก็ชวนเพื่อนๆพี่น้องๆมาดูกันได้นะครับ อยากให้ทุกคนหายเครียดอยากให้ทุกคนมีความสุขเวลาเหนื่อยล้าจากงานก็แค่เปิดดูแล้วก็เปิดวนได้นะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ก็ฝากด้วยนะครับเอ่อ ก่อนอื่นผมแบบ ผมโชคดีมากที่เพราะผมเป็นคนสุดท้ายที่ได้มาเข้าร่วมในครอบครัวนี้
ครับ
ผมเลยรู้สึกว่าผมโชคดีมากๆจริงๆครับที่ได้ เอ่อเข้ามาเล่น
ครับ
กับแก๊งนี้กับเพื่อนๆกับเอิร์ธ เออรู้สึกมีความสุข เพราะว่าเพราะจริงๆแล้วคือสารภาพเลยเพราะว่าตอนอยู่ในกองเนี่ยบางทีผมก็โฟกัสกับตัวฮิวมากๆ
ค่ะ
จนไม่ได้หันออกมามองว่าแบบเออปอนมันมีความสุขขนาดไหนตอนอยู่ในกองครับ ก็อยากอยากจะฝากไว้เป็นอีกเรื่องเป็นอีกผลงานหนึ่งของวาบิซาบิแล้วก็ของผมตัวผมเองแล้วก็ของทุกคนในนี้นะครับว่า เอ่ออยากให้เห็นแล้วกันว่า mood and tone ออกมาจะเป็นยังไง เนื้อเรื่องจะพาเราไปที่ไหน แล้วก็อยากให้ ทุกคนหลงรักในซีรีส์เรื่องนี้ครับ
โอ้ หล่อมาก มัน
แล้วเสียงคือ
พระเอก
หล่อขนาดนี้ไม่ไม่ทิ้ง
มันไม่
จริง ไม่ตายไม่ ไม่ช็อตไม่ของแท้
ไม่ตาย
ไม่ใส่
รออะไรนะ คุณกรีดใครหนักสุดคะ
ตอนนี้ชอบน้องต้นหลิวมาก
จริง คุณกรีดใครหนักสุด
ผมกรีดพี่เฟรมเพราะพี่เฟรมผอมลงแล้ว
คุณกรีดใครหนักสุดคะ
ฉันกรีดแน่นอนสิ คนอย่างฉันอะ
ต้อง
พี่นิว
คุณกรีดใครคะ
พี่เฟรม
และคุณกรีดใครคะ
ชื่อในเรื่องโจฮัน
กรีดพี่ฮิวที่สุดชอบมาก
พี่ฮิวคือบท อี พี หนึ่งมาจัดแน่นมาก
จับมากอยากมีพี่ฮิวเป็นของตัวเองสักสิบแปดคน
แต่เรื่อง
โอ้โห
อยากดูว่า อี พี สองใครจะมาเพิ่มไหมหรือพี่ฮิวจะทำ damage
บอกเลยว่าแบบถ้าเธอได้ดู อี พี หนึ่งอ่ะเธอจะรักพี่ฮิวมากๆจริง
เอางี้นะผู้ชายแบบนี้หาได้ที่ไหน
ไม่แต่เอาจริงๆถ้าโดยภาพรวมเลยนะพี่ว่า นักแสดงนำแปดคนเนี่ยอีดอกเรียกว่า cast ฟ้าประทานมากคือแบบดีทั้งแปดเข้าใจปะเออดีทั้งแปดอ่ะทั้งแบบ
แต่ แดดทั้งปีเลยนะ
ถ้าไม่ดูอ่ะพลาดละ
จริง
หมายถึงช่องเราอ่ะ
แบบ
จริง
เป็นแปดคนที่แบบ cast พระประทานมากตัวละครหลักน่ารัก lively มีเสน่ห์ ไม่หว่าเวเธอฉันแบบพูดไม่ออกคือแบบกรี๊ดจนแบบ จากคออ่ะจากคอตอนแรกแค่นี้กรี๊ดจนคอขยายจนตัวใหญ่ขนาดเนี้ยคิดดูว่ามัน impact ความน่ารักมัน impact มากแค่ไหน
ถ้าไม่ดูเรื่องนี้
ก็ต้องต้องดู
ก็ไม่เป็นไรหรอก ก็
ถ้าไม่ดู
หลายคนอาจจะไม่สะดวก
ถ้าไม่ดูพี่บอกเลยว่าพลาดถ้าเธอเธอจะได้เจอ cast นักแสดงที่แบบอย่างที่พี่บอกนักแสดงนำแปดคนแบบดีทุกคน อี พี หนึ่งเปิดมาคือว้าวทุกคนถ้าไม่ดูไม่คุยด้วยบอกเลย
ปิดช่อง
ถ้าพี่ไม่คุยด้วยจะมีใครคุยกับหนูอีก
ก็จริงปิดช่องให้หน่อยค่ะ
อ่ะยังไงก็ฝากทุกคนนะครับอย่าลืมไปติดตามกันนะครับเริ่มสามตุลาคมนี้นะครับสำหรับ Forever You นะครับเพราะรักนำทางนะจ๊ะก็ติดตามกันได้ทาง วี ที วี นะครับและอย่าลืมนะครับมาติดตาม reaction ในช่องสายเลือด Y นะครับก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เลยนะครับในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี X TikTok แล้วก็ YouTube ที่สำคัญ YouTube เป็นกระดิ่งปิ้งปองนะครับจะได้รู้ว่าพวกพี่นำความสนุกสนานและย้ำว่ามันสนุกสนานมากๆแบบเรื่องนี้มาฝากวันนี้เนี่ยพี่ลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย
พูดอยู่คนเดียวอ่ะนี่มาคุยกับคนอื่นก่อนเฮ้ยบ๊ายบายแต่ได้ป่ะบ๊ายบายด้วยนะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องสายเลือด Y นะครับถ้ารักกันเขาก็จะไปกดไลค์ด้วยกดแชร์
ขอขอขอได้ป่ะคือเขาพยายามที่จะบอกว่าเมื่อกี้พี่นนท์แบกแต่ว่าคือพี่ไลท์พูดอันนี้คือช่องด้วยกันปะอันนี้ทำด้วยกันมาก่อนใช่ไหม
ไม่เขาไม่ได้ทำงานด้วยกันเขาไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่
อ๋อ
รู้เหตุผลที่จำชื่อคนไม่ได้ละ
เธอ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 